วันนี้นะคะแนนนะคะจะพามาดูนะคะว่าเครื่อง GB Spa ที่ทุกคนเนี่ยสงสัยกันว่ามันคืออะไรนะคะ เราจะมาดูผลลัพธ์กันเนาะทำให้ดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะขอแนะนำก่อนนะคะว่ามันคือเครื่องอะไรนะคะ ให้ดูก่อนนะคะว่ามันเป็นแผ่นโครเมียมแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะเเราจะใช้ลูบลงไปบนผิวเรานะคะ ไม่ทำให้เราเจ็บหรือว่าอักเสบหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เหมือนเราไปฉีดคาร์บอกซี่หรือว่าไปทำ Vaser นะคะ มันจะเจ็บแล้วก็ช้ำนะคะ ขั้นตอนการใช้นะคะ ง่ายมากใช้กับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเปิดเครื่อง นี่นะคะ เปิดเครื่องปุ๊บไฟจะติดแบบนี้นะคะ ก็คือหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้เวลาห้านาทีทั้งหมดนะคะ เราก็ลองเอามือจับดูนะคะ อ่ะมันดังตีดแล้วแสดงว่าเครื่องทำงานนะคะ แต่ขั้นตอนวิธีการใช้นะคะ มันจะมีเสียงตีดนะคะ การมีเสียงตีดเนี่ยนั่นหมายความว่าเอ่อเครื่องทำงานนะคะ การหมุน เราก็จะหมุนแบบนี้ก่อนนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ขึ้นลง ขึ้นลงนะคะ หมุนเป็นแบบนี้ เอ่อขั้นตอนการหมุนแบบนี้เนี่ยช่วยจะติช่วยตีให้ไขมันนะคะ แตกออกมาก่อน อ่ะ น้องส้มขา จับตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ เออ นะคะ เห็นไหมคะ ช่วงตรงนี้มีมีไขมันแบบดูรู้เลยว่ามันคือไขมันนะคะ เราก็ถูหมุนหมุนหมุนไปเลยค่ะ ก็ถูไปประมาณสักสองนาทีนะคะ สองนาทีเสร็จเราจะใช้วิธีรีด รีดอย่างนี้นะคะ รีดเก็บไขมันเข้าบริเวณขาหนีบ หรือว่าเอ่อข้างล่างข้อพับ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อตามข้อพับเนี่ยเป็นจุดของต่อมน้ำเหลืองของร่างกายนะคะ ช่วยให้เอ่อไขมันน่ะที่เรารีดไปอะค่ะ ไปขจัดออกทางน้ำเหลืองเนาะ เป็นกระบวนการทำงานของร่างกายโดยธรรมชาตินะคะ เพราะถ้าเราเนี่ยตีให้มันแตกแล้วอะเราจะไปทิ้งที่ไหนมันก็จะอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องรีดช่วยเขาให้มันไปสู่ทางออกหน่อยเนาะ อ่ะ เราจะใช้วิธีทำของน้องส้มนะคะ ประมาณ สักสิบนาทีนะคะเอ่อวิธีการใช้ก็แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสิบนาทีเรามาดูกันนะคะว่าเอ่อน้องส้มจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครบแล้วนะคะสิบนาทีนะคะ เรามาดูขาน้องส้มกันนะคะว่าเป็นยังไง ขาด้านนี้คือด้านที่ทำเห็นไหมคะ คือจะบอกว่าแค่สิบนาทีอะค่ะขาน้องส้มแบบเซลลูไลท์อะค่ะ ที่หย่อนหย่อนตอนแรกอะแบบหายไปหมดเลยอะค่ะ แล้วดูข้างที่ไม่ได้ทำสิคะ นี่นะคะ แค่จับอะค่ะ เรารู้สึกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ความตึงของเนื้อค่ะ กับข้างเนี้ย คือมันชัดมากอะค่ะ เออ นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราทาเดอร์มาติกครบเซตจะเป็นยังไงกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเอ่อใช้เจลหลอดฟ้าแล้วนะคะ เรามาใช้เจลหลอดขาวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อขาหนึ่งข้าง นี่นะคะ เราก็ทาไปนะคะ เพื่อยิ่งช่วยให้เอ่อกระชับมากขึ้นนะคะ ทาไปเลยนะคะ แบบนี้ เนื่องจากน้องส้มทำแค่ครั้งแรกนะคะ เซลลูไลท์เนี่ยมันก็จะแบบยังไม่หายไปหมดเนาะ เพราะว่ากว่ามันจะสะสมมาขนาดนี้ต้องใช้เวลาตามอายุเราเลยอะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องแบบทำบ่อยๆนะคะ อ่า ต่อมาแรปนะคะ เราไปขโมยในครัวมานะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแบบแพงๆก็ได้ค่ะ ใช้ขโมยในครัวเนี่ยค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้แรปนะคะ วิธีการแรปนี่ค่ะ พัน พันเลย เออเออเออ มันจะช่วยให้ไขมันที่แตกตัวเมื่อกี้นะคะ เอ่อ กระชับขึ้นนะคะ จริงๆถ้าเราจะไม่แรปก็ได้ แต่ว่า เอ่อ มันก็จะเห็นผลนานขึ้น แต่แรปอะค่ะ มันก็จะช่วยให้เราเห็นผลเร็วขึ้น นะคะ อ่ะ แรปแค่นี้เองนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ สิบนาทีหรือ สิบห้านาที หรือว่าคุณแม่บ้านนะคะ จะไปทำความสะอาดบ้านก่อนก็ได้นะคะ หรือว่านอนหลับไปเลย ทิ้งมันไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตื่นออกมาก็ค่อยแกะออก
귀요미 오 더하기 오도 귀요미 육 더하기 육은 귀요미 난 귀요미. 한눈 팔지마 누가.